สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ 11 12 ออโต้นะคะวันนี้นะคะมาแปลกๆนะคะวันนี้นะคะเรามาเริ่มจากภายในตัวรถนะคะหลายๆคนนะคะที่ติดตาม 11 12 ออโต้นะคะน่าจะทราบดีว่าเราอยู่ภายในรถรุ่นอะไรนะคะภายในคันนี้นะคะเป็นรุ่น Hyundai H1 นะคะ 2.5 Elite นะคะคันนี้นะคะปี 2017 นะคะภายในนะคะมาเรามาดูภายในกันก่อนนะคะภายในจะเป็น 11 ที่นั่ง ภายในจะเป็น 11 ที่นั่งแบบนี้เลย คันนี้ภายในเป็น 11 ที่นั่งนะคะเบาะแถวหลังแถวกลางนะคะแล้วก็แถวหน้า เบาะก็จะสามารถพับหมุนได้แถวหลังจะพับพนักพิงได้แบบนี้ นะคะเอาออกได้แบบนี้ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะวันนี้นะคะเรามาไลฟ์สดรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ รถเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้นะคะภายนอกเป็นสีน้ำตาล ส่วนเบาะแถว2นะคะเบาะแถว2ก็จะพับเก็บได้แบบนี้ แล้วก็พับขึ้นได้แบบนี้ อันนี้ไม่ขึ้น เดี๋ยวมันต้องใช้อะไรพับเก็บได้แบบนี้ นะคะแล้วก็แถวหน้า จะต่างกับแถวอื่นๆค่ะแถวหน้าจะมีที่วางแขนแบบนี้ แถวหน้ามีที่วางแขนแบบนี้เลย นะคะแล้วก็เบาะนะคะสามารถหมุนหากันได้ เดี๋ยวเราจะลองหมุนเบาะกันดู เบาะนะคะสามารถหมุนหากันได้แบบนี้360องศา แบบนี้เลย นี่เบาะสามารถหมุนหากันได้ นะคะส่วนด้านหน้านะคะด้านหน้าก็จะเป็นเบาะ2ตัวด้านหน้านะคะสำหรับคนขับกับคนนั่ง แล้วก็สำหรับด้านหลังนะคะเรามุ่งมาดูด้านหลัง ด้านหลังเราปรับแอร์ได้แบบนี้เลย นะคะที่ด้านหลัง แล้วก็จะมีไฟนะคะ2ดวง ส่วนด้านหน้า เบาะนะคะก็เป็นสีครีมนะคะเป็นสีเบจนะเป็นสีเบจเป็นเบาะธรรมดาพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนัง Multi-Function นะคะคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะคะเป็นรุ่น Deluxe มี Cruise Control แบบนี้นะคะจะต่างกับตัวรองท็อปนะแล้วก็ control ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้2บานเลย เปิดปิดไฟ บนหลังคาด้านหลังรถได้ นะคะคันนี้รถปี 2017 ราคาเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 155,000 กิโล ภายในก็จะมีตกแต่งลายไม้นะคะจอนะคะเป็นจอเดิมติดรถเลยนะคะเดิมจากศูนย์เลยนะคะตัวจอ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปเป็นรุ่น Deluxe นะคะจะมีกล้อง360องศาแบบนี้ มีแบบนี้เลย เลือกเลน เลือกการมองเห็นได้นะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะแผ่น CD ได้ DVD ได้นะคะแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ Navigator ได้ เป็นเนแบบนี้ แล้วก็จะมีเมนูต่างๆ USB ได้ Smart View YouTube Facebook ได้หมดนะคะแอร์เดิมติดรถหมดเลยนะคะคันนี้เลยรถเดิมๆแล้วต้องบอกว่ารถสวยสภาพดี รถสวยสภาพดีหน้าหลังเดิม แล้วก็ที่สำคัญนี่มาดูนะคะเอกสารครบเลยนะคะเอกสารครบเลยสำหรับรถคันนี้ใครสนใจหารถตู้11ที่นั่งนะคะ Hyundai H1 อยู่นะคะคันนี้นะคะเรามาในราคาจัดโปรโมชั่น 838,000 บาทนะคะใครที่สนใจนะคะคันนี้ได้รถสวยนะคะรีบจับรีบจองกันเลย รถสวยเจ้าของคนเดียวนะคะนี่เอกสารครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จการเข้าศูนย์นะคะ เอกสารอยู่ครบ รถคันนี้นะคะได้ประวัติศูนย์ ได้ประวัติศูนย์ <coughs> นี่คันนี้ได้ประวัติศูนย์รถออกมาปี 2017 ตรงรุ่นตรงปี นะคะ แล้วก็นี่รถเข้าศูนย์ตลอดนะคะ service ศูนย์ตลอด เนี่ย service ศูนย์ตลอดนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะเข้าศูนย์ตอน 154,000 กิโลนะคะปัจจุบันเลขไมล์อยู่ที่ 155,000 กิโลนะคะใครเอารถคันนี้ไปรับรองว่าได้รถสวยสภาพดีแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะมีคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะ book service มีครบนะคะประวัติศูนย์ อึ๊บ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะมีเนี่ยประมาณนี้ มีไฟมีกระจก นะคะนี่บังแดด เดี๋ยวเรามาดูภายนอกตัวรถกันดีกว่าค่ะ <laughs> แต่กล้องออกไม่ได้ ค่ะภายนอกตัวรถคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai สีน้ำตาลนะคะคันนี้จะได้เป็นสีพิเศษสีน้ำตาลคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะคะเป็นรุ่น Deluxe ประตูนะคะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง2บานเลย เปิดปิดทั้ง2บานแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้ารถกันคันนี้รถปี 2017 จะเป็นโฉมกระจังหน้าตั้ง Hyundai H1 นะคะ 2.5 Deluxe ปี 2017 ด้านหน้านะคะไฟนะคะจะเป็นไฟดวงใหญ่ใสๆแบบนี้นะคะใครอยากรู้นะคะรถสวยแค่ไหนต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะคะแล้วก็ต้องติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะคะมีกล้อง360องศา คันนี้ต้องแจ้งก่อนนะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะเรายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะอันนี้เรามาถ่ายวิดีโอใครสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลย ด้านล่างนะคะมีไฟตัดหมอก ส่วนด้านข้างตรงนี้นี่มีกล้องแบบนี้นะคะมีกล้องรอบคันนะคะ360องศากระจกนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวแบบนี้กันสาดติดให้แล้วนะคะแล้วก็ฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยแล้วส่วนด้านหลังนะคะเซ็นเซอร์หลังนะคะมีมาให้4จุดค่ะ มีโลโก้ Deluxe มี H1 แบบนี้นะคะมีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะส่วนด้านหลังนะคะฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายธรรมดานะคะสำหรับ Hyundai H1 คันนี้ รถสวยสภาพดีนะคะ รถสวยสภาพดีน็อตไม่มีขยับเลย ได้เป็นสีพิเศษได้เป็นสีน้ำตาล ใครสนใจนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเม้นใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบนะคะหรือว่าจะพูดคุยสอบถามกับปาล์มโดยตรงนะคะ เม้นใต้คลิปนี้ได้เลย คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะจัดไฟแนนซ์คันนี้นะคะดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นเองนะคะผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดนะคะลูกค้าท่านใดเครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% ไปเลย นะคะเดี๋ยวเรามาดู รอบๆคันกัน คันนี้นะคะผ่อนไม่แพงนะคะผ่อนเดือนละ ประมาณ 17,000 นะคะอันนี้คือดาวเริ่มต้น 0% นะคะดาวเริ่มต้น 0% รอบๆคันนะคะอันนี้รถเรายังไม่ได้เก็บงานนะคะยังไม่ได้ล้าง คันนี้นะคะเป็น Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2017 คันนี้นะคะมาในเครื่องดีเซล คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซล 175 แรงม้า คันนี้นะคะเราเอามาจัดโปรโมชั่นใครสนใจนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงเลยได้เลยนะคะหรือพูดคุยผ่านคอมเมนต์นี้ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะหรือติดต่อที่ 0903314361 นะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ คันนี้ Hyundai H1 2.5 Deluxe ปี 2017 มาในราคา 838,000 บาทค่ะ ย้ำอีกทีนะคะ 838,000 บาทนะคะรถสวยประวัติศูนย์นะคะเจ้าของคนเดียวนะคะใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราต้องขอลาไปก่อนนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะสอบถามประวัติตัวรถเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือซื้อเงินสดนะคะโทรติดต่อปั๊มได้เลยนะคะวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ